ครับนี่เป็นภาพสดๆจากวัดเจติยาคีรีวิหารภูทอกครับ แม่คุณตาคุณยายได้มาร่วมด้วยอนุโมทนาบุญกับกฐินสามัคคี นะ อันนี้ญาติธรรมจากคณะขอนแก่นนะครับ มาทุกปีไม่เคยขาดไม่ว่างานเล็กงานใหญ่งานน้อยอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ นี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับบรรยากาศสดๆอันนี้เป็น ข้าวขนมนมเนยที่ ญาติธรรมได้ ตักบาตรพระคุณเจ้านะครับ ยังไม่ได้แยกอันนี้แค่แว่จากบึงกาฬ ไม่หนีจากห่างกายพ่อแม่เลยนี่แค่แว่ไปอยู่กับคุณยายหนด เห็นหน้าเห็นตาทุกท่านนะลองแก้ว พอรอพอสตนาคำแคนก็มานะครับ บรรยากาศที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือบรรยากาศสดๆนะครับจากวัดเจติยาคีรีวิหารภูทอก อันนี้คือคุณป้าปุ้ยนะครับโยมอุปถากหลวงตามาตั้งแต่นานนมนะครับนี่คุณลุงนะครับสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้ลุงจานเรานะครับลุงจานเราก็ยังแข็งแรงนะครับ แปดสิบสามแล้วใช่ไหมลุงจาน โอ้ นาโนไปแยกขนมนมเนยช่วยอย่ามานั่งไปทำบุญ อันนี้คนสวยแห่งลำปางครับ โอ้อุดมสมบูรณ์นะปีนี้นะ นี่เป็นบรรยากาศพอต่อยลูกหลานหลวงตาแยงสุขกาโม นะครับแห่งบ้าน พอใหญ่ ท่านเกษียณมาสิบปีแล้วนะครับยังแข็งแรงร่ำรวย นะครับอนุโมทนาสาธุนะครับเห็นหน้า ทุกท่านทุกคน ว้าวหมอนัททำไมมาแอบซ่อนอะไรแถวตรงนี้น่ะ เป็นเด็กเกาหลีแล้วนี่ นี่บรรยากาศสดๆนะครับพระคุณเจ้ากำลังรับภัตตาหารเช้า